สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่าๆครับ มาวิ่งออกกำลังกายกัน พาทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกายสักเล็กน้อยครับ ขอให้เหงื่อออก วันนี้ ประมาณสักห้ากิโลเมตร เรามาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้า ครับ วันนี้ไฟส่องทางไม่ ไม่สว่างครับก็เลยมืดมืด แต่ไม่เป็นไร รถไม่ค่อยมี รถไม่มีครับมาออกกำลังกายกัน วิ่งกัน อ้าวมีหมามาเห่าทักทักทายด้วย มาทักทายต้อนรับด้วย ไปวิ่งออกกำลังกายกันครับ หมา โอ้วิ่งออก มาช่วยส่งออกกำลังกายกันด้วยหมา ไปไปครับ หมามาให้กำลังใจด้วยวันนี้ วันนี้ไฟส่องทาง ไม่ติดครับ มืดนิดนึงครับวิ่งมืดมืด แต่ก็พอไปได้ครับ รถมาเราต้องวิ่งชิด ขอบทาง มืด ไฟไม่ติดมีหมู่บ้าน ช่วงนี้ ไฟมี ใช้ได้ครับเหงื่อออก วิ่งออกกำลังกายกัน ช่วงนี้มีไฟส่องทาง เอาละครับตอนนี้ ครบตามเป้าหมายแล้วครับห้ากิโลเมตรครับมาออกกำลังกายตอนเช้าๆกันครับ ขอชวนทุกท่านมาออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ